สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแพทในเสาร์ของมื้อวันที่หนึ่งค่ะเดือน สิงหาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะเช้านี้นะคะในคลิปนี้เนาะแอดผ้า พาพี่น้องมาเท่าสุขุสุขนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ห้วยขาแข้งนะคะแนวทางเลขขันน้ำมนต์จากพระกะเหรี่ยงนะคะพี่น้องคะซึ่งแนวทางของพระกะเหรี่ยงงวดที่ผ่านมาเลขขันน้ำมนต์เขามาเป็นสองหกนะคะเพิ่นให้มาศูนย์สองหกนะคะพี่น้องคะเขาตัดเหรียญสองหกนะคะพี่น้องซึ่งแนวทางของพระกะเหรี่ยงนะคะเลขขันน้ำมนต์เนี่ยรัฐบาลไทยเขามาสามงวดสี่งวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะเขามาสามงวดสี่งวดแล้วเนาะอ่าปู่เราก็เลยส่งน้ำตาเทียนเขามาให้นะคะแล้วก็ พร้อมกันกับที่ปู่เราแปะออกมาให้นะคะพี่น้องคะแนวทางของพระ กะเหรี่ยงนะคะเพิ่นก็ได้สามตัวเม็ดเดียวนะคะพี่น้องแอกกสิมาเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นได้ตัวใดนะคะพี่น้อง เพิ่นได้สี่หกเจ็ดนะคะพี่น้องคะสี่หกเจ็ดนะคะสี่หกเจ็ดแต่ว่าอย่าลืมตัดเป็นสองตัวนำนะคะพี่น้องคะตัดเป็นสองตัวก็สิเป็นอ่าสี่หก สี่เจ็ด หกเจ็ดนะคะแต่ว่าอย่าลืมว่า หกกับเก้าก็เป็นตัวเดียวกันนะคะพี่น้องคะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะพี่น้องคะกันไว้สี่เก้าเจ็ดนำเด้อพี่น้องเด้อ อืมแต่ว่าเพิ่นให้มาเนี่ยก็คือสี่หกเจ็ดแล้วพี่น้องสี่หกเจ็ดเม็ดเดียวเท่านั้นนะคะพี่น้องคะให้มาสี่หกเจ็ดเม็ดเดียวนะคะพี่น้องอืมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะช่วงนี้ ก็น่าสิซื้อท่านอยู่นะคะเก้าโมงกว่าๆนะคะเก้าโมง แม่นบ่เก้าโมงสี่สิบนะคะพ่อพี่น้องคะ สี่หกเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อบัดนี้เฮากับบ่เว้าหลายใหญ่ห่างไปพี่น้องคะเฮามาแคปหน้าจอไปพร้อมกันเลย มดแดงหน่อยขึ้นห้องแอดดีดีบจะว่าเป็นจังใดอืม จะว่าเป็นจังไดมดแดงหน่อยขึ้นห้องดีขนาดไปพี่น้องครับผู้ใดแคปหน้าจอบ่เป็นนะคะเตรียมปากกากับกระดาษ เอามาไว้เขียนนะคะพี่น้องคะเม็ดเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับแนวทางของปู่ห้วยขาแข้งพระกะเหรี่ยงเซานี่นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอด้วยค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทาง อ่าจาก ปู่ห้วยขาแข้งพระกะเหรี่ยงนะคะพี่น้องคะสี่หกเจ็ดค่ะพี่น้องคะสี่หกเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะอย่าลืมตัดเป็นสองตัวพร้อมนะคะอย่าลืมตัดเป็นสองตัวพร้อมแล้วก็อย่าลืมว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันพร้อมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะแนวทางจากปู่ห้วยขาแข้งพระกะเหรี่ยงนะคะที่ปู่ อ่าส่งมาให้นะคะ ปู่ฮอดห้องก็สิมาฮอดวัดเบิ่งหนึ่งหันว่าซั่นปู่ละว่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่านำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพ่อพี่น้องคะสำหรับแนวทางเช้านี้เช้านี้นะคะ เช้าวันที่ หนึ่งสิงหาคมนะคะเช้าแห่งโชคลาภนะคะพ่อพี่น้องคะเช้าแห่งโชคลาภวันนี้นะคะผู้ใด ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะ เอฟ ซี ท่านใดผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภไปนำกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางจากปู่ห้วยขาแข้งพระกะเหรี่ยงรัฐบาลไทยวันนี้นะคะสี่หกเจ็ด เม็ดเดียวทนโทนเลยนะคะไปพี่น้องคะสี่หกเจ็ดเม็ดเดียวทนโทนนะคะอ่า เป็นแนวทางนะคะไปพี่น้องคะทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็ให้ไว้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ปู่ล่อไหมาจังสี่นะคะพี่น้องคะปู่ล่อเขียนไหพร้อมนะคะตัวแปรแปลออกมาไหพร้อมน้ำตาเทียน น้ำตาเทียนนะคะก็ตามที่แอดเอาขึ้นให้เบิ้งนะคะแล้วก็ปู่ล่อก็แปะมาให้พร้อมนะคะน้ำตาเทียนของพระกะเหรี่ยงเพิ่นก็งามงามนะคะไปพี่น้องคะอ่าตัวงามอีหลีนะคะไปพี่น้องอืม อ่านำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หยิบจับลอตเตอรี่นะคะพี่น้องคะหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ด้วยสี่หกเจ็ดนะคะอย่าลืมหกกับเก้านะคะไปพี่น้องคะเอาปะนี่เฮากลับมา อ่าแคปหน้าจอเนาะค่ะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอนะคะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะคะแนวทางของปู่ห้วยขาแข้งพระกะเหรี่ยงสี่หกเจ็ดค่ะพี่น้องคะสี่หกเจ็ดเม็ดเดียวเลยนะคะสำหรับเช้านี้นะคะพี่น้องคะแนวทางของอ่าพระกะเหรี่ยงนะคะ ปู่ห้วยขาแข้ง ส่งมาให้นะคะพี่น้องคะสี่หกเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พี่น้องมีประมาณนี้นะคะพี่น้องคะมีประมาณนี้นะคะแต่ว่าแอดกสิบอกให้ครบ จบในแปดนาทีคือเก่านี่แหละพี่น้องอ่าบอกให้ครบจบในแปดนาทีคือเก่าตอนนี้ก็ผ่านล่วงเวลาเออประมาณว่าท่านในล่วงเวลาดอกพี่น้องเออผ่านเข้ามาห้านาทีแล้วตอนนี้ห้านาทีแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะแอดกสิบอกต่ออีกสามนาทีพอละพี่น้องคะบอกต่ออีกสามนาทีเนาะพี่น้องเนาะ อืมแอดก็ฟ้าวคือกันนั่นล่ะพี่น้องคะฟ้าวลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพราะว่า เอฟ ซี ในกลุ่มเพิ่นก็ถามเข้ามาหลายนะคะว่าโอ้ยเบิ่งแล้วรวยอัน แนวทางของพระกะเหรี่ยงปู่ห้วยขาแข้งเช้านี้ตัวใดว่าซั่นเลขคันน้ำมนต์เพิ่นก็ส่งไปให้เพิ่นแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องคะส่งไปให้เพิ่นแล้วนะคะอ่าเลขคันน้ำมนต์นี่ก็เข้ามาหลายงวดเด้พี่น้องที่ปู่แล้วส่งมาให้เบิ่งนะคะเข้ามาสามงวดสี่งวดแล้วงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าตัดเลนสองหกนะคะพี่น้องคะเข้าตัดเลนสองหกเลยนะคะพระกะเหรี่ยงเพิ่นให้มาศูนย์สองหกเลขน้ำตาเทียนเพิ่นงามมากๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดนี้ก็ชัดอยู่น้ำตาเทียนเพิ่นก็เบิ่งชัดอยู่นะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอามื้อนี้ล่ะเป็นมื้อโชคมื้อหมานไผผ่านเข้ามาเห็นก็ให้มีโชคมีลาภนำกันสู่ผู้สุคนเด้อค่ะเด้อผู้ใดผ่านเข้ามาอ่าเห็นคลิปนี้นะคะก็ให้มีโชคมีลาภไปนำกันสู่ผู้สุคนนะคะไปพี่น้องคะให้มีโชคมีลาภไปนำกันสู่ผู้สุคนให้ได้เฮ ให้ได้เฮนำกัน เช้านี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาบอกให้ครบแปดนาทีแล้วพี่น้องอืมบอกให้ครบแปดนาทีเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องอยากให้เบิ่งดูแลติดตามของผู้ใดกะคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะคะรัฐบาลไทยกับตำลาวมาบรรจบพบกันอีกคือเก่างวดที่ผ่านมานี่ก็มาบรรจบพบกันอีกจังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องคะงวดนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว นะคะเจอกันอีกแล้วใน ในวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ พากันกินข้าวเช้ากับพี่หยังเนาะพี่น้องแอปบ่ทันได้กินข้าวเช้านิดหนึ่งก็รู้สึกว่าหิวอยู่แต่ว่ากะสิอดเอานี่ล่ะพี่น้องกะสิฟ้าวลงแนวทางให้พ่อพี่น้องเฮาได้พิจารณาได้นำไปซื้อลอตเตอรี่นะคะให้เทียมีโชคกันนะคะอดเอาแล้วล่ะพี่น้องหิวข้าวอยู่มื้อนี้ก็ได้เออหิวข้าวอยู่ มื้อเช้านี้ตื่นเช้าเด้ค่ะพี่น้องคะตื่นเช้าเนาะตื่นเช้ากับบ่ทันปู่ย่าเทวดาเราออกบิณฑบาตนี่ตีห้าตอนที่แอดโทรไปหาปู่เนี่ย ตีห้าสี่สิบ สี่สิบสามปู่เรา ถึงหมู่บ้านแล้วสิเดิน สิเดินบาทแล้วว่าซั่นพ่อพี่น้องคะอืม ขนาดตื่นเช้าอยู่เด้ปู่เราตื่นเช้ากว่าอีกนะคะปู่เราตื่นตีสาม ปู่เราตื่นตีสามนะคะตื่นขึ้นมาอ่าเดินจงกรมกวาด กวาดลานวัดนั่นล่ะปู่เรา เคยปฏิบัติมาเนาะพี่น้องนั่งสมาธิอหย่างของเราล่ะตื่นตีสาม นั่นล่ะพ่อพี่น้องคะเอกส่วนเอกกับท่านปู่ โทรไปตีห้าปู่เราออกบิณฑบาตแล้ว พ่อพี่น้องเอากะสิครบเวลาแปดนาทีล่ะพี่น้องคะอ่าครบเวลาแปดนาทีเนาะแต่ว่าไอ้กะสิบอกให้มันครบ เก้านาทีล่ะพี่น้องเพราะว่าเบิ่งแล้วรวย channel มื้อนี้ไอ้ก็ลงของปู่ห้วยขาแข้งพร้อมเนาะเบิ่งแล้วรวย channel นี่ลงแปด แปดนาทีอันเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกก็สิประมาณเก้านาทีล่ะพ่อพี่น้องเพิ่นก็เพิ่นก็สิได้บ่ว่าไปดูดเอาคลิปของกันมาหั้นนะพ่อพี่น้องคะสิได้บ่ผิดกฎเขา มันบ่แม่นง่ายๆดิเดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องมันยากอยู่ดิเดี๋ยวนี้ อืม แอดเว้านี่สาม สามช่องพุ่นเด้พี่น้องช่องละแปดนาทีกว่า เบิ่งแล้วรวยอันเว้าในเพจพร้อมเนาะเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกช่องจริงทั้งเพจเนาะแล้วก็อ่าเบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหก นะคะพี่น้องคะมันก็ เลยเลยโดนจังน้อยเนาะตรงเว้า บ่แม่นเว้าเว้าเที่ยเดียวได้สามช่องนี่พี่น้อง เว้าช่องละแปดนาที เออต้องต้องเว้า คนละอย่างอะนะไปพี่น้องคะมันจะค่อยเพิ่นจะค่อยว่าเฮาบ่ได้ไปดูด เอาของ ของอันเบิ่งแล้วรวย channel มาเนาะพี่น้องมื้อนี้แอดก็ลืมลืมใส่ผ้า ผ้าขาวม้าเป็นสัญลักษณ์ว่าเฮ็ดเว้าคนละหม้องเว้าคนละเที่ยอุ้ยลืมนี่พี่น้องอืมเอาพี่น้องคะบัดนี้ก็ครบเก้านาทีแล้วเด้อพี่น้องเด้อครบเก้านาทีแล้วนะคะอ่าสำหรับแนวทางของปู่ห้วยขาแข้งนี่สี่หกเจ็ดนะคะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่จดบ่ทันฟังบ่ทัน นะคะอ่าฟังบ่ทันเนาะ กะเวลา พ่อแม่พี่น้องคลิปวิดีโอเล่นผ่านผ่านมานี่ถึงช่วง มีตัวเลขนี่พ่อแม่พี่น้องจดบ่ทันให้แตะหน้าจอเทื่อนึงเนาะวิดีโอสิหยุดสิหยุดนะคะพี่น้องคะแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องจดเอาแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าด้วยเหตุผลที่เพิ่นบ่ให้โชว์หลายเนาะค่ะพี่น้องหวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิเข้าใจเบิ่งแล้วรวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาวันนี้นะคะครบเวลาแล้วเดี๋ยวพี่น้องคะเก้านาทีครึ่งแล้วนะคะพี่น้องแอร์ก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลของอ่าปู่ห้วยขาแข้งและกับพระกะเหรี่ยงนะคะขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องที่รับชมรับฟังค่ะพี่น้องคะเอาไว้พอกันไหมกับแบนในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ